โอเคนะผมทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับในวันนี้ผมก็จะมาทำการ สอนทำ quest ดาบคู่นั่นเองนะครับทุกคนซึ่ง รหัสผมก็เพิ่งมาว่างทำนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็สอบด้วยไงแล้วผมก็แบบไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับแต่ว่าจะทยอยทำเนาะถือว่า ได้ทำนะครับก่อนอื่นก่อนได้เลยเนี่ยขอส่งผลก่อนเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับผลบอมอันน่าหลงใหลและน่ากินนะฮะ เอาละ เรามาเริ่มจากถึงจุดรับ quest ก่อนเลยนะครับจุดรับ quest นะครับก็จะอยู่หลังแมนชั่นนะครับขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับพุ่งขึ้นมาตรงนี้นะให้เรามาคุยกับไอ้เจ้านี่ก่อนนะครับคือเราต้องมี mastery ของทูชิตะกับยามะ400นะแล้วก็ เดินมาข้างหลังเลยหวังว่าจะไม่มีมอนกวนโอเคฝั่งนี้ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นทูชิตะนะครับ เอาละเริ่มจากทูชิตะ quest แรกนะครับก็คือ quest แรกเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ว่าพูดเป็น quest แรกแล้วกันนะครับก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องไปที่ท่าเรือครับ โอเคนะครับทุกคนเมื่อทุกคนมาถึงท่าเรือแล้วนะครับให้ทุกคนไปคุยกับ Luxury Boat Dealer นะครับแล้วก็เลื่อนถัดไป มาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงคำว่า back เนี่ยมันจะอยู่ตรงคำว่า back ถ้าคุณยังไม่เคยทำ quest นะครับให้คุณนะครับไป3ท่าเรือนะฮะ ก็แนะนำผลประตูผลพระเนี่ยก็น่าจะใช้มากที่สุดใน quest นี้นะครับใน puzzle นี้นะในปริศนานี้นั่นเอง โอเคก็กลับมารับ quest ที่เดิมนะครับทุกคนอันนี้คือ quest ที่1นั่นเองนะครับของทูชิตะต่อมา quest ที่2นะครับ ก็เป็นการที่เราต้องไปตีไอ้เกาะกลางอ่ะPirate Raiding on Castle on the Sea นะครับก็ให้ไปตีตรงนั้นนะครับตีนะครับรับ quest ก่อนตีและ นั่นแหละครับก็รับ quest ก่อนตี ผมก็แนะนำให้ ฝั่งไหนมันทูชิตะยามะวะฝั่งนี้ยามะฝั่งที่ทูชิตะ ก็ให้เราไปรับ quest ก่อนตีนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมแล้วก็แนะนำเซิร์ฟรวมครับเพราะว่าเซิร์ฟวีมันต้อง on นะแต่เซิร์ฟรวมเนี่ยเข้าไป รับ quest ไปเลย AFK ไปเกาะกลางเสร็จปุ๊บตีอ่ะแนะนำนะฮะ ต่อมาผมให้เราไปฆ่า quest ทูชิตะที่3ใช่ปะก็แนะนำให้ไปฆ่าบิ๊กมัมถุย ให้ไปฆ่าบิ๊กมัมโหยที่รัวว่ะผมลก ให้ไปฆ่าบิ๊กมัมนะครับเสร็จแล้วทุกคนจะ warp ไปจุดจุดหนึ่งนะครับให้เราจุดคบเพลิง3จุดแล้วก็ฆ่าบอส ฆ่ามอนดิแล้วก็จะมีบอสผลแสงนะครับ ฆ่าไป มันก็จะ warp คุณกลับมาที่นี่นะครับทุกคนแล้วดาบตัวนี้มันก็จะหายไป ต่อมาผมไป quest ของยามะนั่นเองนะครับทุกคน quest ของยามะอันแรกนะครับคือ Pain and Suffering นั่นเองนะครับก็คือการที่เราเนี่ยโดนโจมตีจนตายหรือเกือบตายก็ได้นะแต่ว่าหรือจะโดนลุมหรือโดนอะไรก็ได้นะฮะที่มันเป็น damage ต่อตัวเรานะฮะแล้วก็ โดนไปเรื่อยๆครับตายไปเลยก็ได้นะฮะหรือว่าจะยังไงก็ตามนะฮะโดน damage ไปเลยแล้วรับ quest ก่อนที่จะไปโดน damage นะครับแล้วมันจะขึ้นมาเองว่าคุณผ่าน quest ไม่ผ่าน quest นะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็นั่นแหละ quest แรกยามะ ต่อมาผม quest ที่2ให้ไปตามเกาะแต่ละเกาะนะครับแล้วมันจะเป็นมอนเว้ย ให้ไปตีมอนที่มันมีจุดสีม่วงๆนะครับ ไม่รู้ว่าเกาะไหนบ้างนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำเองให้น้องทรายสุดที่รักทำให้นะฮะแล้วก็ ตีเอานะครับ แล้ว quest มันก็จะเด้งเองเพราะถ้าพวกคุณไอ้นั่นได้แล้วนะครับ ต่อมา quest สุดท้ายของยามะนะครับ ก็คือการที่ ไปเสกบอสเคียวแล้วก็โดนบอสเคียวฆ่า ซึ่งตอนนี้มันเป็นอะไรที่แบบ มากเลยนะฮะ ก็คือมันแบบดวงไม่ค่อยดีแล้ว bone ผมหมดพอดีเว้ย คือผมไม่รู้มันต้องใช้ไง ตอนแรก bone ผมมีประมาณ7,000เลยนะฮะ ถ้าใครยังจำช่วงที่ผมแบบฟาร์ม bone อยู่นะฮะ ก็นั่นแหละครับ มันสุ่มได้2ชั่วโมงครั้ง แล้วผมก็ต้องแบบมานั่งฟาร์ม bone ไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆ รอ2ชั่วโมงครั้งไง แต่ว่า อันนั้นผมพยายามรีบทำก็เลยทำได้นะครับ ให้โดนบอสเคียวฆ่านะมันจะ warp ไปที่นรก เสร็จแล้วก็ให้พวกคุณนะครับ สู้กับมอนที่นรกเหมือนที่สู้กับบนสวรรค์เลยนะครับ เสร็จแล้วมันจะ warp คุณกลับมาที่นี่นะครับ เสร็จแล้วทุกคนนะครับ ให้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ สู้กับบอสข้างในนี้เลยนะครับ ซึ่งขอเตือนก่อนนะครับ บอสข้างในนี้นะครับ ต้องใช้ดาบตีเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบชนิดไหนก็ตาม ต้องใช้ดาบตีเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัด ผลปืนหรือแม้กระทั่งอะไรต่างๆ นานา หรือว่าจะเป็นเจ้าทะเลของคุณนะฮะซึ่งมันตีไม่ถึงอยู่แล้วพูดไปงั้นแหละ มันใช้ไม่ได้ครับ ต้องใช้แค่ item ที่คือ item ที่มันเป็นดาบนะฮะทุกคนเห็นไหมคำว่า sword เนี่ยเห็นปะแค่ดาบอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นใช้ไม่ได้นะฮะผมลองมาแล้วนะ เพราะตอนนั้นผมไม่ได้เป็นสายดาบ แล้วก็ เป็นสายหมัดกับผลนี่แหละ แล้วผมไปตีใช้ดาบตีมันตีเข้าเว้ยแต่หมัดตีตีไม่เข้าก็เลยต้องลงทุนบริ stat นะฮะ ก็ถ้าจะประมาณนี้นะ ส่วน skill เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนจบแล้วกันนะครับ skill แรกผมนะ Skill 2ก็แบบนี้ ก็ถ้าใครอยากไปดูคลิปเต็มก็คลิปนี้เลยนะครับ บอกชัดเจนแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องจบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีบตัดรีบลงนะครับ เพราะว่าเหลือปริศนาโซกิต้าที่ผมยังไม่ได้ทำแล้วก็วิธีการได้โซกิต้านะครับ ก็นานๆทีผมจะมาพูดออกเสียงนะครับ เพราะว่าคลิปอื่นจะแค่ใส่ sound แล้วก็แบบ <coughs> คลิปนี้ก็ต้องขอ <laughs> ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรีบตัดรีบลง น่าจะลงวันอาทิตย์มั้ง ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าได้ลงก่อนก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เจอในคลิปหน้า บ๊ายบาย